你是中国哪里的？
中国四川的。
四川，哇，我一直很想去四川。
你去啊，就给我一路就走吧。
ตั้งแต่มีรถไฟลาวจีนเนี่ยการท่องเที่ยวที่วังเวียงเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือยังไม่เริ่มทริปเลยนะทุกคน กาการะวังมึงมึงโอ้ตรงนี้คนมาเล่นน้ำกันคึกคักมากนะเช้าวันสุดท้ายที่หลวงพระบางแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวนะกำลังจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วนะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปที่วังเวียงกันนะครับ เราจะย้ายเมืองกันละก็เดี๋ยวเช็คของก่อนว่าลืมอะไรปะห้องรกมากนะครับ ไม่ลืมหรอก ตอนนี้แปดโมงครึ่งนะ อากาศดีมากๆนะครับ ไม่ร้อนเลย ก็เดี๋ยววันนี้เราจะติดสอยห้อยตามไปกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวไปวังเวียงกันจะไปอยู่ที่นั่นสามคืนนะ แต่ว่าเพื่อนผมก็อยู่ได้สองคืนแล้วก็จะกลับเกาะนะครับ แล้วผมก็จะไปที่อื่นต่อนะครับ ก็หลวงพระบางก็สนุกมากนะ ชอบประทับใจเป็นเอ่อเอ่อชีวิตที่แบบ slow life แล้วก็เอ่อแบบผู้คนน่ารักนะครับ ร้านอาหารน่านั่งเยอะมากนะ แต่ราคาข้าวของค่าเข้าประตูค่าจอดรถอาอาจจะแพงไปนิดนึงนะ เก็บทุกเม็ดนิดนึง แต่ว่าก็โอเคแหละ เรามาเที่ยวเนาะอ๋อ อันนี้เป็นรถที่เราจะไปสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับ ขอบคุณครับอุ้ยรถรถใหม่เลย เดี๋ยวรออีกโอเค เนี่ยพวกเราก็มาติดต่อกับร้านพี่เขาไว้นะ คือร้านที่เราแบบเหมาเรือเช่าลำนะครับ คนละประมาณห้าหมื่นกีบนะทุกคน ดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ โอเค ก็มาสรุปง่ายๆสำหรับทริปหลวงพระบางครั้งแรกของผมนะครับผมแล้วก็โชคดีที่มีเพื่อนๆมาแจมด้วยนะ ก็สนุกมาก แล้วก็เมื่อวานก็หลักๆคือขับมอเตอร์ไซค์ทั้งทั้งทั้งวันเลยนะครับ ตอนกลางคืนก็ขับไปตลาดไปนั่นไปนี่อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายเยอะนะ เพราะว่าเราขับคนเดียวไง ก็สนุกมากๆ อาหารอร่อย เมื่อวานไปกินบุฟเฟ่เอ่อหมูกระทะร้านฟูมูลก็เออราคาคุ้ม มีทั้งกุ้ง มีทั้งปลาหมึกนะ เมื่อวานหิวจนไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟความเร็วสูงหลวงพระบาง เพื่อที่กำลังจะขึ้นรถไฟนะครับ ไปที่เมืองวังเวียง ก็จากนี้ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ค่ารถจากหลวงพระบางไปที่วังเวียงเนี่ยหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันกีบนะครับ ก็สั่งซื้อผ่านแอป แอล ซี อาร์ นะครับ หรือว่ามาซื้อที่สถานีใดก็ได้นะ ไปเลยที่นั่งแปด แถวแปด ทั้งแถวเป็นของเราหมดเลย วันนี้วันเสาร์นะครับ คนค่อนข้างเยอะนะ รอบนี้เป็นรถไฟขบวนสีขาวแดงเฮ้ยเป็นลายธงชาติลาวนะครับ ตอนผมมาจากจีนเนี่ยเป็นสีเขียว เข้าไปเลย ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ จากหลวงพระบางไปวังเวียงนะ แต่ว่ารถขบวนนี้จะไปสุดที่สถานีเวียงจันทน์นะครับ เมืองหลวงของสปปลาว แต่ว่าเราได้นั่งแบบว่าหันหน้าเข้าหากันแบบนี้นะ ท็อปต้องมานั่งนี่ ไม่รู้ว่ารถจะไปทางไหนนะ ถ้าเกิดมันย้อนหลังมานี่เวียนหัวแย่เลยนะเนี่ย สิบโมงสามสิบเอ็ดนาที ซึ่งก็ รถ กลับหลังนะ คือทุกเอ่อโบกี้ของรถเนี่ยมันจะมีที่นั่งแบบว่า หันหน้าเข้าหากันอ่ะแค่หนึ่งอันก็คือที่นั่งตรงกลางแถวที่แปดซึ่งเราก็อยู่แถวนี้พอดี แถวที่แปดนะครับผม ก็ คือมันเวียนหัวนิดนึงนะแต่เดี๋ยวก็ชินหรอกเนาะใช่ไหมเดี๋ยวชิน โอเคหนึ่งหนึ่งชั่วโมงไม่เป็นไรหรอก ไป bye bye หลวงพระบาง
车票，配合出站口工作人员验票出站。
ไปถึงแล้ว backpacker ชาวยุโรปเยอะมากนะครับ นี่ เดี๋ยวเพื่อนผมไปไหนหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราต้องหารถเข้าไปในเมืองต่อนะ เราจองโรงแรมไว้ใกล้ๆกับริมแม่น้ำนั่นแหละ จำไม่ได้แล้วว่าจองตรงไหนนะ หรือเพิ่งจองเลยนะครับถามความรู้สึกหน่อยที่ที่ก่อนที่ไปหลวงพระบางมา มีความรู้สึกยังไงบ้าง ครั้งแรกปะที่ประเทศเรา
อ๋อครั้งที่สองแล้วครับครั้งแรกก็คือที่เวียงจันทน์ครับ ก็รู้สึกว่าที่หลวงพระบางเนี่ยก็คือเป็นเมืองที่สงบเรียบง่ายดีครับ
ไม่ อ่ะ เราชอบชอบแบบความสงบหรือว่าชอบความวุ่นวายความแบบว่าในเมืองหรือว่าแบบสไตล์หลวงพระบางแบบ slow life
อ๋อจริงๆชอบความวุ่นวายมากกว่าครับ
แบบกรุงเทพอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แบบกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคนกรุงคนกรุงนะครับ คนเยอะมากนะตอนนี้ แบบประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเป็นนักท่องเที่ยวชาวยุโรปนะทุกคน แล้วก็ อาจจะเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยแหละ ผมพามาให้ดูรถไฟขบวนนี้นะ สวยมาก เขาออกแบบให้เป็นแบบว่าธงชาติลาวนะครับ สีแดงขาวน้ำเงินนะ ชื่อขบวนว่าล้านช้างนะครับ ใช่ไหม อ่านว่าล้านช้างหรือเปล่า ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าไปในเมืองยังไงนะครับ เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศหน้าสถานีก่อนนะ เฮ้ยฝนฝนฝนปรอยๆว่ะ ฝนตก โอเค แต่เท่าที่เห็นเนี่ยมีรถสองแถวเยอะมากนะครับ ก็น่าจะไม่ยากหรอกนะ เดี๋ยวพามาดูหน้าตาสถานีรถไฟวังเวียงก่อนนะ วังเวียงนะครับผม ข้างล่างภาษาจีนเนี่ย อ่านว่า万荣นะ คือในภาษาจีนเนี่ยทุกสถานที่เนี่ยเขาจะมีชื่อ ของตัวเองนะ เป็นเป็นภาษาจีนแบบเอ่อกรุงเทพเขาก็จะเรียกว่าม่านกู่ใช่ไหม เขาจะไม่ใช้ทับศัพท์นะครับ อย่างอันนี้ก็วังเวียง万荣ไหนบอกว่าฝนจะไม่ตกวันนี้
ฮะ มันก็ตก ก็เขาบอกว่าจะตกเสาร์อาทิตย์ไง
เมื่อวานมึงบอกว่าพันเปอร์เซ็นต์ อากาศดี
<laughs>
คือตอนนี้
นี่แหละ เดี๋ยวตอนกลางวันมันก็จะดีไงใช่
ดูดิ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบนะ ฝนปรอยๆนะครับ วังเวียง Railway Station สวยอ่ะ แล้วก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับ สร้างตั้งแต่ปีเนี่ยสองพันสิบห้า สองพันสิบหกนะทุกคน จะสิบปีละ เผลอแป๊บเดียว เดี๋ยวตอนฮะ 你你你是中国人吗？
对头。
啊，
哎，你不是中国人吗？
我泰国人。
哦，你说中文说这么好。
对。哦，没有没有，一般。你是中国哪里的？
中国四川的。
四川。哇，我一直很想去四川。
你去啊，就给我一路就走吧。
我后天再再再回中国。我我在北京上学。
哦，哦，
对，然后你你你想让，
能不能帮我拍一张照？一张，
你是一个人来吗？
一个人啊。
哦，好厉害啊！
哎，怎么厉害了？你糊里糊涂就过境了。
哈哈，
哎
好，呃，OK，一 <laughs> 二三，哎，这个是是那个
啊，不不不，照相照相。
呃，这视频二，那要照照相是吧？
啊，这这这这这这里就可以照张相就行。
好好好好，没问题。
好。
OK，OK，很酷，一二三，换个姿势吧，一二三，一二三，来来个横吗？横，来个横。
哎，没关系，
哦，
有意思就行了。
好好好好，谢谢。
都是个闹着玩儿。他我在西双版纳，他们把车给我开，然后我这糊里糊涂张一盖就过境了。他说你出国了，
啊，哦，是吧？
就这样的。
你是准备回中国了吗？
呃，准备回西双版纳，今天晚上。
今天？你你已经在万荣玩了吗？
几天了嘛，万荣来玩了，这下
玩玩过了是吧？
玩过了。
有什么好玩吗？
哎，万荣就是一个户外活动的天。
哎，你是是怎么玩的？是骑摩托车？
我怎么不是？我是随机看看走走，
啊，
因为他们当地的风土人情啊。
是吧？然后从这里到那个市区里边是怎么走的？
就让你坐车。
多多多少钱呀？
哎，你怎么说呢？去也很便宜，回来要贵一点，
是吧？啊，好好好，谢谢。
好吧，不用谢，
好了，一路平安，
在这里。
再见。喂，เมื่อกี้ยังรถเยอะอยู่เลยนะ ไปหมดแล้ว น่าจะคล้ายๆกับหลวงพระบางหรือเปล่า ว่าจะไปทางไหนแล้วเขาก็จะมาจอดส่งตามโรงแรมนะครับ ไปเอาโรงแรมมาหน่อยครับ
Riverside Garden.
ใช่
ใช่ค่ะ
โอเค
จะพูดอังกฤษทำไม เออ เออ
อ่าขึ้นตรงนี้
ห้าคนห้าคน
คนคนละสี่หมื่น
คนละสี่หมื่นโอเค เออขึ้นตรงไหนครับ ให้ขึ้นได้เหรอห้าคน
Can you can you move no? I wanna put the uh, five people more.
โอเค
ขึ้นก็ไปได้ทัน
ผมมานั่งข้างหน้านะ จะได้ดูวิวไปด้วย พี่ครับผมขอถามหน่อยครับว่าตั้งแต่มีรถไฟลาวจีนเนี่ยการท่องเที่ยวที่วังเวียงเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็เยอะขึ้นนะ แขกก็แขกแขกก็ดีแขกมีมีมีเริ่มหลายขึ้นทั้งนักท่องเที่ยวจีนทั้งนักท่องเที่ยวอ่าการท่องเที่ยวก็สะดวกการเดินทางก็สะดวกกว่า
อ่า
เพราะว่าไปได้หลายทางเด้
ใช่ไหมครับแต่ก่อนคือแบบว่าแต่ก่อนที่ยังไม่มีรถไฟคือนั่งรถบัสได้อย่างเดียวเนาะ
แมน
ตั้งแต่จากเวียงจันทร์มาวังเวียงประมาณห้าชั่วโมงไหม
สี่ชั่วโมง
ครับ สี่สี่ชั่วโมงแต่ว่าพอมีรถไฟคือแบบชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้ว
อ่า ชั่วโมงเดียวถึง
อ่าแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับ
จ้ะ
แสดงว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเยอะที่สุดเนี่ยเป็นชาติไหนครับ
อ่า ผสมกันนะส่วนมากจะเป็นจีนก็เกาหลี
อ่าเออเกาหลีผมเห็นเยอะมากเลย
อ่า
เกาหลีจีนแล้วก็ยุโรปก็จะเป็น backpacker
ใช่
เบแบกเป้ใหญ่มา
ใช่
แล้วตามจริงเที่ยววังเวียงเนี่ยเดือนไหนคือเออสวยที่สุดคนมาเที่ยวเยอะสุดครับ
ธันวา
เดือนธันวาเนาะ
อ่าช่วงปีใหม่
อ๋ออันนี้เดือนสาม
รู้สึกว่าเดือนเดือนสามไม่มีมีนาแล้ว
เดือนสามไม่ค่อยมีฝนตก
แมนฝนตก
โห
ฝนเริ่มตกแล้ว
ครับแต่ได้ข่าวว่าเพิ่งตกวันที่ผมมานี่แหละ
เฮ้ยวันนี้วันที่สอง
เอาเหรอครับ
ครั้งที่สองนี่ที่ตกแล้ว
ครั้งที่สองแล้ว
อ่า
อ๋อโอเค เนี่ยตกปล่อยๆนะ โอ้แต่บรรยากาศดีมากเลย แต่ทำไมมีคนบอกผมว่าหลวงพระบางกับวังเวียงเนี่ยเหมือนกันตกลงเหมือนหรือไม่เหมือนครับ แบบว่า
หลวงพระบางกับวังเวียง
เหมือนไหม ไม่เหมือน
บ่บ่เหมือนบ่บ่บ่คือกัน
แตกต่างกันยังไงครับแตกต่างกันยังไง
แตกต่างก็เพราะว่ามัน หลวงพระบางมันเป็นเมือง เมืองวัฒนธรรม
อ่า
มันมีวัด หลวงพระบางเป็นแบบ
มรดกโลกอ่า
มรดกโลก
นิยม
ซึ่งเกิดขึ้นช่วงเนี่ยนะช่วงเดียวกับเอ่อเป็นเชียงใหม่
อ่า
ตอนนี้จะเป็นล้านช้างตอนนั้นจะเป็นล้านนา
อ๋อโอเค
อ่าคือก็มาคู่กัน
ครับแต่ว่าวังเวียงเนี่ยจะเป็นแนวแบบว่าภูเขาธรรมชาติ
ใช่
ผจญภัยใช่ไหมครับมีกิจกรรมอ๋อโอเคโอเค
ครับ มีกิจกรรม adventure บอลลูน
บอลลูนอ๋อบอลลูนใช่ฝนตกหนักมาก ดูสิ ตกแบบโอ้โหอากาศไม่ให้เที่ยวเลยนะ แสดงว่าผมอยู่ได้แต่โรงแรมเนาะวันนี้ ไม่หยุดนะพี่เขาบอกว่าเพิ่งมาตกวันนี้นะครับผมวันนี้ผมมาฝนก็ตกต้อนรับเลยตกแบบ <laughs> ตกแบบน่าเกลียดมากอ่ะ อันนี้คือใกล้ถึงย่านที่เราพักแล้วนะครับ นี่ เป็น feel ประมาณนี้นะทุกคน วังเวียง
ตรงเนี้ย
ครับโรงแรมผมอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ข้างใน
ผมต้องเดินเข้าไปไหมครับ
เดินเข้าไปประมาณอีกร้อยเมตร
อีกร้อยเมตรเนาะตรงสะพานนี่บอกครับ
จ้ะ
โอเคครับขอบใจหลาย ใช่ไหมภาษาเราเวลาพูดว่าขอบใจขอบคุณต้องขอบใจหลาย
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อโอเค โอ้โห
ที่นี่ก่อนก็ได้นะเข้า
ครับ โอเคครับครับ ปลาเราห้าคนเนี่ย มา
พี่ป้า
ฝนตกต้อนรับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว thank you โอเค อ๋อนี่ไง Riverside Pool ใช่ไหม
ไม่แต่นี่มันไดมอนด์นะ
ใช่ใช่ ฮะ
ไม่ใช่เป็นเราเข้าไปสะพานตรงนี้ ตรงไหนนะ
เอ่ออันไหนอันไหน
โรงแรมผมตรงนี้บอกครับ
ไดไดมอนด์รีสอร์ท
ไม่ครับ <laughs> Riverside นั่นแหละ
อ่ะ
ไอผมต้องเดินเข้าไปตรงไหนครับ
ก็เดินเข้าไปตรงเนี้ย
อ๋อตรงนี้เนาะร้อยเมตร
ครับ
โอเค
ใจมาให้มันไปก่อน
โอเคไป อ่าชีวิต อ่า โอ้โห เขาบอกว่ามาวังเวียงเนี่ยคือต้องมาผจญภัยนะอันนี้คือยังไม่เริ่มทริปเลยนะทุกคน ก็โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ตรงไหนอะ ตอนนี้หาโรงแรมไม่เจอ โอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยน่าจะตรงนี้แหละทุกคน เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว Riverside Garden โอเคครับทุกคนได้ห้องแล้วนะ เออโอ้ย ดูบันไดสิ ตามจริงที่นี่เนี่ยมันเป็นโฮสเทลเลยนะ คือมีทั้งแบบว่านอนรวมแล้วก็เป็นห้องแยกห้องเดี่ยวนะครับราคาคืนละประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทนะครับแล้วแต่ช่วงนะ นี่อันนี้ห้องเรา โอเค ปึ๊บ ว้าวเฮ้ย ห้องดีเลยเนี่ยกว้างมาก กล้องเลอะนิดนึงนะ ดูเป็นเตียงแบบว่า king size แล้วก็เตียงเอ่อ เอ่อเท่าไหร่นะ สามจุดห้า ฟุต แล้วก็มีระเบียงตรงนี้ ตากผ้าได้แต่ตากแล้วผ้าไม่น่าแห้งนะฝนตกนี่คุณเป็น roommate ผมเหรอ roommate อันนี้เป็น roommate ผมนะ ไม่ชินเลยอะ ที่ต้องมี roommate แบบมึงอะห้องน้ำใหญ่มาก วันนี้นี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เที่ยวที่ไหนหรือเปล่านะเพราะว่าฝนตกน่าจะตกทั้งวันเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะเดี๋ยวขอเก็บของเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนตอนนี้คือเปียกหมดแล้ว
Much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire.
ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะ บ่ายโมงตรงนะครับเดี๋ยวไปเดินหาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยวางแผนกันอีกทีก็เอ่อหลักๆคือน่าจะเช่ามอเตอร์ไซค์ขับนั่นแหละครับทุกคนบรรยากาศหน้าที่พักของเรา หลังฝนตกแล้วอากาศค่อนข้างเย็นสบายนะ แต่อย่าตกมาอีกเลย ร้อน โรงแรมเราเนี่ยก็จะมีแต่ต่างชาติมาพักนะมีแบบ backpacker อะไรอย่างเงี้ยมาพักนะครับ ที่วังเวียงเนี่ยมันจะมีกิจกรรมแบบ adventure ให้ทำเยอะมากนะครับคือตามจริงอยากมานานแล้วแหละ แต่ครั้งนี้เนี่ยเอาจริง มาก็เหมือนเดิมครับไม่ได้ plan อะไรปล่อยจอย ก็เดี๋ยวหาเอาห้องหน้านะ กินข้าวก่อนค่อยว่ากัน โรงแรมแถวนี้ก็เยอะมากนะ แบบว่าตามจริงไม่ต้องจองมาก่อนก็ได้นะผมว่า มาเดินหาได้เลย โหร้านร้านอาหารเยอะเยอะมาก แล้วก็มีพวกแบบว่าแนวสตรีทฟู้ดนะครับ นี่ไงกิจกรรมที่ต้องมาทำที่วังเวียงนะครับ นี่ก็มีพายเรือคายัคแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเห็น คนถ่ายถ่ายรูป
ใช่เยอะมากครับ
เป็นรูปโปรไฟล์
อืม
โซเชียลมีเดีย Facebook
ของ
ไอ จี เยอะมาก
ไปถ่ายรูปกับมอเตอร์ไซค์ตรงเขาน้ำชัย
แล้วก็บูรากูนอันนี้แต่ว่าตอนนี้น้ำไม่น่าสีเขียวแล้วเพราะฝนมันตก โอ้แล้วก็มีอันนี้ด้วยที่แบบว่าล่องแพที่เขาทำกันเยอะๆแล้วก็ลอดถ้ำ อ๋อโอเค แล้วก็มีมีมีเช่ารถแบบนี้ด้วยเหรอ ต้องมีใบขับขี่หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวมาสอบถามราคาก่อนนะครับ
เนาะเริ่มต้นเก้าโมง
อ่า
แม่นคายัก ทำ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้โปรแกรมแล้วนะ แต่ว่าเป็นโปรแกรมที่ต้องเริ่มพรุ่งนี้เช้านะครับผม นี่เดี๋ยวเอาให้ดู เราเลือกเป็นนี้นะ อันที่หกเนี่ย one day คายักแล้วก็มีถ้ำช้างนะครับ แล้วก็มี zipline มี Blue Lagoon นะครับผม ราคา หกแสนสามหมื่น กีบนะ รวมอาหารเที่ยงด้วย เริ่มเก้าโมงเช้าเขาจะไปรับที่โรงแรม ส่วนวันนี้ก็ชิวๆนะ ไปหาข้าวกินเดินเล่น แล้วพรุ่งนี้ก็ฝนน่าน่าจะตกเหมือนกัน ก็ต้อง
อ่าถ้าเป็นบ้าน
ก็ต้องเตรียมเตรียมเปียกอะเออ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แม่น้ำซองนะ อยู่ที่วังเวียงเนี่ยเขาจะมีแม่น้ำสายเดียวนะก็คือแม่น้ำซอง บรรยากาศดีมากหลังฝนตกคือแบบ เออ สวยอะ อย่างอย่างว่านะครับ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะครับ นี่ ผมเปิดหาประวัติวังเวียงให้ทุกคนดูดีกว่า หลายคนรู้แล้วแหละ อันนี้คือหาสดๆตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำการบ้านมา เป็นเมืองเล็กๆ ตั้งอยู่ในแขวงเวียงจันทร์ ห่างจากเวียงจันทร์หนึ่งร้อยห้าสิบกิโล ตั้งอยู่ริมแม่น้ำซองนะครับ แล้วก็ล้อมรอบด้วยภูเขาหินปูนสูงตระหง่าน อ๋อ เป็นเมืองวังเวียงเนี่ยเป็นเมืองที่ช่วงสงครามอินโดจีนหรือว่าสงครามเวียดนามเนี่ย ทหารอเมริกาเนี่ยใช้เป็นพื้นที่ ฐานทัพลับทางอากาศด้วยนะครับ อ่า นี่ก็คือแม่น้ำซองนะ เหมือนน้ำลดนะทุกคน น้ำยังแบบว่ามันไม่ขึ้นเนาะ เขาบอกว่า high season คือช่วงเดือนสิบสองนะครับ เดี๋ยวเราข้ามสะพานไปหาอะไรกินกันดีกว่านะ อุ้ย โรงแรมอันนี้วิวดีมากเลยอะ น่าจะแพงนะเนี่ย โรงแรมอะไรเนี่ย ภูบานเหรอ สวยอะอ๋อ อันนี้เป็นกิจกรรมพายเรือคายัคนะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะได้มาเล่นกันนะ ก็คือล่องไปตามแม่น้ำเอ่อแม่น้ำซองนี่แหละ โห feel ดีมากเลยอะ ชอบชอบชอบ สะพานเนี่ย แอบเสียวๆอยู่นะ เฮ้ย ตรงนี้ โอ้ น้ำเขาลดเนาะ มองเห็นแบบข้างใต้เลยอะ ตรงนี้น่าจะไม่ใช่จุดที่คึกคักที่สุดนะ น่าจะต้องเดินไปอีกนะทุกคน แต่ก็จะมีพวกแบบร้านอาหารให้นั่งแบบชมวิวแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวต้องไปถามเพื่อนๆก่อนว่าจะไปกินข้าวที่ไหนกัน ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะ เพราะว่ากินข้าวล่าสุดก็อยู่สถานีรถไฟความเร็วสูงที่หลวงพระบางนะครับ สั่งอาหารตามสั่งมา ไปกินข้าวที่ไหนกัน ร้านนี้เหรอหรือยังไง แต่ว่าตามจริงตรงจุดนี้ไม่ไม่ใช่จุดที่คึกคักที่สุดนะ มันจะมีจุดแบบประมาณเนี้ยที่เป็นสะพานใหญ่ๆแล้วรถวิ่งผ่านได้อะเคยเห็นป่ะในเน็ตอะ เออ
เมืองนี้เนี่ยนะ ไปนะ
ฮะ
ลองเดินไป อยู่ไกลไหมล่ะ
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ที่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำซองนี่แหละเรารถวิ่งผ่านได้อะเป็นสะพานไม้นะ แล้วก็จะมีแบบของกินอ่ะเรียงเต็มเลยผมรู้สึกว่าโรงแรมเกิดใหม่ขึ้นเยอะมากๆนะครับตรงนี้ก็ กำลังก่อสร้างนะ ถ้าให้เดาเนี่ยน่าจะเป็นโรงแรม เนี่ยดูสังเกตจากสถาปัตยกรรมเนี่ย มีแต่ตึกใหม่ๆนะจากที่ดูข้อมูลมาเนี่ยวังเวียงเนี่ยเพิ่งมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบว่าที่บูมบูมในหมู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยประมาณช่วงปี สองพัน นะครับอันนี้ก็ผ่านมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะ ก็คนก็มาเที่ยวเยอะขึ้นเรื่อยๆนะยิ่งมีรถไฟความเร็วสูงลาวจีนเนี่ยคนเดินทางมาวังเวียงก็เยอะนะครับอาหาร เป็นส้มตำนะ ส้มตำอีกแล้วครับทริปนี้ ไป ตำขนมจีน
อร่อย ได้เป็นถั่วเลย
โหอร่อยนะ เอออร่อยมากจริงอันนี้คืออะไรอันนี้อันนี้คือเพี้ยเหรอ
ลาบลาบใส่เพี้ย
ลาบใส่เพี้ยเหรอคืออะไรวะ อืม นี่อาหารเที่ยงเรานะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเรามาเช่ารถนะครับมารถมอเตอร์ไซค์เราเช่าแค่สามชั่วโมงนะเพราะว่า เอ่อมันจะค่ำแล้วไง นี่ อันนี้รถใหม่เลย
อ๋อ
คันละแสนสามหมื่นกีบนะครับ
กูขอรถสีเทาได้ไหมกูชอบสีเทา
ก็กูจะซ้อนมึงไปเดี๋ยวมึงขับ
เออ
เดี๋ยวเพราะเพราะผมต้องถ่ายคลิปไงครับคุณนำไปเลยขับ ดี ขับอย่าอย่าอย่าพากูลมนะ เดี๋ยวซ้ายไปเลย ไปครับ กาการะวังมึงมึง
โอ้อยู่
<laughs> โอ้ อากาศเย็นมากนะครับหลังฝนตก ตอนนี้อุณหภูมิประมาณยี่สิบห้าองศาครับ เวลา บ่ายสามโมงตรง โหร้านอาหารร้านบาร์เยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปสะพานแดงกันนะ ที่เป็นสะพานอยู่ตรงสะพานข้ามแม่น้ำอะไรนะแม่น้ำ
ตรงไหน
แม่น้ำซองอ่า
ลอง
เขาบอกว่าตรงจากนี่ไปประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆนะ
ใช่
สะพานแดงไปทางไหนครับ ใช่ครับ ตรงไปเลย อ๋อโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับข้ามถนนไปมึงย้อนสอนทำไมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ข้ามถนนไป
ข้างใน
มันคนละเลน
เออ
ไกลเติบอยู่โอเคครับไกลอยู่นะ ขอบใจหลาย ไป ตอนนี้คือเรายังหาที่ที่เราจะไปไม่เจอนะครับผมขับหลงมานะ เนี่ย แต่ว่าวิวสวยมากอ่ะมันเป็นหมอกอ่ะหลังฝนตกอ่ะสวยมากๆนะครับดูดิเห็นปะ โอ้ ตอนเช้าน่าจะสวยมากนะ อันนี้เป็นพวกอะไรร้านอาหารหรือเปล่า อันนี้มันคือที่อะไรอ่ะ ค่าจอดรถเหรอ เฮ้ย หรือว่าตรงนี้วะ
ถาม
อันนี้ อันนี้มันคือที่ไหนครับ
อ่าถ้ำลม
ถ้ำลม
อืม
ถ้ำลมคืออะไรครับ
มันเป็นถ้ำแต่ว่าตำนานของห้องถ้ำลม
อ๋อ คือต้องเสียค่าเข้าไหมครับ
ไม่ไม่มีแต่ว่าแถวนี้จะเป็นร้านอาหารคล้ายๆคือปาร์ตี้
อ่า
คุณเอารถไปจอดที่นั่นละย่างไปประมาณอ่าสิบเมตร
สิบเมตร
เออแล้วก็เจอร้านอาหารแล้วริมน้ำ
อ๋อ ครับ ไอ้ค่าจอดรถเท่าไหร่ครับ
เอออ่าสิบพันกีบ
สิบพันกีบ โอเคไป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 จอดเลย
อ่าบ่แพงหรอกไป อันนี้
อยู่เฉยๆก็ได้มาถ้ำลมแล้วตอนนี้ นี่ไงเดี๋ยวเข้าไปตรงนู้น ระวังระวัง เข้าไปจอดเลย ถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวก็ <laughs> วางแผนมานิดนิดนึงก็ดีนะ อันนี้คือแบบว่าผมไม่ค่อยมีเวลาไง แบบจะคิดจะมาก็มาเลยนะครับ มาถ้ำลม เดี๋ยวต้องบอกอีกสองคนก่อน อีกสองคนน่าจะขับลงไปไหนแล้วไม่รู้นะ เสียงเพลงคึกคักมาก ตามจริงแล้วว่าจะมากินข้าวแถวนี้แหละ โห ตรงนี้คนมาเล่นน้ำกันคึกคักมากนะ ดูดิ โห แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเล่นนะ ตอนนี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรเลย อันนี้พายเรือคายัคนะ แต่ว่าผมอะเลือกเป็นห่วงยางนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาลุยกันนะทุกคน ตอนแรกว่าจะไปถ้ำนะ แต่ว่าพรุ่งนี้เราก็จะมา ที่ถ้ำนี้อยู่แล้วนะ ก็เลยแบบว่าเอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมานั่งเล่นตรงนี้ แต่เขาเปิดเพลงดังอ่ะ เราหาร้านที่แบบว่าเงียบๆก่อนนะ เพื่อนอีกสองคนก็ไม่รู้ไปไหนแล้วนะ โอเค เรามานั่งเล่นตรงนี้นะ ก็สงบที่สุดแล้ว เพราะว่าทุกร้านเขาเปิดเพลงหมดเลย เราก็มานั่งห่างไกลจากคนอื่นเขาหน่อยนะครับ สามารถเอาเท้าจุ่มมาได้อย่างนี้เลยเหรอ
ก็ได้
เออ ต้องล้างเท้าหน่อย โอ้ย เย็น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 เท่าที่สังเกตนะ ตรงนี้คือไม่เห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเลยนะครับ เห็นแต่คนลาว แบบยุโรปอะไรเงี้ยไม่มีเลย หรือว่ามันไกลไม่รู้ไอ้คนนี้คือเขาขับพาหลงมานะครับ แต่ก็บังเอิญมาโผล่ตรงนี้เฉยเลย มันก็คึกคักดีนะเนี่ย แต่ว่าเราเราจะมาลุยกันพรุ่งนี้นะ ไปไหนไปไหน
จะไปจะไปเอา
ไปเลย โอ้ ไป อุ้ย อันนี้เขาเรียกว่าถ้ำอะไรนะ